สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าหนึ่งในสี่ตำนานความรักที่ยิ่งใหญ่ของจีน ม่านประเพณี รักเรานี้ชั่วนิรันดร์ เหลียงซานปัว จู้อินถาย เรียกสั้นๆว่าเหลียงจู้ เป็นหนึ่งในตำนานความรักที่ยิ่งใหญ่ของจีน คนไทยรู้จักในนามม่านประเพณี คนฝรั่งจะรู้จักกันในนาม Butterfly Lovers หรือตำนานคู่รักผีเสื้อ ในยุคที่ประเทศจีนยังปิดประเทศอยู่นั้น นายกโจวเอินไหล ได้นำภาพยนตร์เรื่องม่านประเพณีนี้ ไปจัดฉายโปรโมทประเทศจีนในการประชุมที่เจนีวา และเพื่อประชาสัมพันธ์ให้นักข่าวนานาชาติเข้าใจได้อย่างรวดเร็วที่สุด จึงใช้คำว่า เรื่องนี้คือโรมิโอแอนด์จูเลียตแห่งแผ่นดินจีน โศกนาฏกรรมความรักครั้งนี้เกิดขึ้นที่เมืองหนิงโป มณฑลเจ้อเจียง ในยุคราชวงศ์จิ้น ยุคนั้นให้ความสำคัญด้านการเรียนหนังสือกับลูกผู้ชายเท่านั้น เพราะลูกสาวเมื่อโตขึ้นมาก็ต้องออกเรือนอย่างเดียว เรื่องมีอยู่ว่า จู้อินไถลูกสาวจากครอบครัวตระกูลคหบดีให้ความสำคัญกับการเรียนหนังสือเป็นอย่างมาก แต่พ่อเธอไม่อนุญาตให้ไปเรียนหนังสือเนื่องจากเธอเป็นลูกสาว จู้อินไถจึงปลอมตัวเป็นชายหมอดูเข้ามาทำนายทายทักพ่อเขาว่า ลูกสาวกำลังมีเคราะห์ จะต้องให้อยู่ห่างจากบ้านออกไป ด้วยความกลัวพ่อเขาจึงอนุญาตให้จู้อินไถปลอมตัวเป็นชายเข้าไปเรียนหนังสือ เมื่อได้เข้ามาเรียนก็ได้พบกับเพื่อนบัณฑิตที่เรียนด้วยกันชื่อเหลียงซานปัว ทั้งสองสนิทสนมจนเป็นพี่น้องร่วมสาบานกัน โดยที่เหลียงซานปัวไม่รู้เลยว่าจู้อินไถเป็นผู้หญิง ตลอดเวลาที่เรียนจู้อินไถเริ่มชอบพอเหลียงซานปัวมากขึ้นทุกวันทุกวัน และมักจะถามเหลียงซานปัวอยู่เสมอว่า ถ้าเขาเป็นผู้หญิง เหลียงซานปัวจะมีใจให้หรือไม่ แต่เหลียงซานปัวก็ไม่เคยเข้าใจ จนเรียนไปได้สักระยะหนึ่ง จู้อินไถจึงได้รับจดหมายจากทางบ้านว่าแม่ของเขาป่วยหนัก จู้อินไถจึงบอกเหลียงซานปัวว่า เขามีน้องสาวฝาแฝดอยู่ที่บ้านหนึ่งคน หน้าตาและนิสัยเหมือนกันเลย อยากให้เหลียงซานปัวไปสู่ขอภายในระยะเวลาที่กำหนด และได้มอบผีเสื้อหยกให้เหลียงซานปัวไว้คู่หนึ่ง เหลียงซานปัวรับปากว่า จะไปสู่ขอน้องสาวของจู้อินไถ ต่อมาเหลียงซานปัวได้เดินทางไปยังบ้านของจู้อินไถ จึงได้รู้ว่าแท้จริงแล้วจู้อินไถเป็นผู้หญิง เขาดีใจมาก แต่มาสายเกินไป เพราะพ่อของจู้อินไถได้สัญญายกจู้อินไถให้ชายตระกูลหม่าผู้ร่ำรวยไปแล้ว เหลียงซานปัวน้อยใจและคับแค้นใจในความโง่และโชคชะตาของตนเองจนล้มป่วย และด้วยความตรอมใจจึงเสียชีวิตลง จู้อินไถเมื่อทราบข่าวเข้าก็คร่ำครวญทวินหาแต่เหลียงซานปัว อาลัยรักด้วยความโศกาอาดูรมิอาจรับความจริงได้ ในวันเดินทางทำพิธีส่งตัวเจ้าสาว จู้อินไถสวมชุดไว้ทุกข์ไว้ภายใต้ชุดแต่งงาน เมื่อขบวนส่งตัวเจ้าสาวเดินทางผ่านหลุมศพของเหลียงซานปัวก็เกิดลมพายุลูกใหญ่ พัดจนขบวนส่งตัวเจ้าสาวเดินทางต่อไปไม่ได้ จู้อินไถได้ถอดชุดเจ้าสาวออกเหลือแต่ชุดไว้ทุกข์ด้านใน ลงไปร่ำไห้หน้าหลุมศพเหลียงซานป๋อ ทันใดนั้นเกิดฟ้าผ่าลงพื้นดินตรงหลุมศพ ทำให้แผ่นดินแยกออกมา จู้อินไถกระโดดลงไปในหลุมอย่างไม่ลังเล จากนั้นแผ่นดินนั้นก็ยุบปิดรวมกัน แล้วพายุก็สงบลง ฟ้ากลับมาสดใสอีกครั้ง บนหลุมศพมีผีเสื้อโบยบินอย่างอิสระคู่กันสองตัว ซึ่งเชื่อว่านั่นคือเหลียงซานปัวกับจู้อินไถที่กลายเป็นผีเสื้อโบยบินคู่กันอย่างอิสระ เหมือนความรักที่มีอิสระของกันและกัน เรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ยังไม่มีการฟันธง รู้แต่ว่ามีการพบหลุมศพที่ป้ายมีจารึกหน้าหลุมว่า แซ่เหลียงกับจู้ เป็นโครงกระดูกคู่ชายหญิง ในคริสตศักราช 2004 รัฐบาลจีนได้เสนอยูเนสโกให้จดทะเบียนตำนานนี้เป็นมรดกโลก เรื่องเหลียงจู้หรือม่านประเพณีหรือตำนานคู่รักผีเสื้อนี้เป็นตำนานความรักที่มีความพิเศษตรงที่สอดแทรกสังคมจีนยุคก่อนไว้อย่างเด่นชัด ทั้งเรื่องการจำกัดทางเลือกของเพศหญิง การคลุมถุงชน การแบ่งแยกชนชั้น สวัสดีค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ